กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Euro Truck Simulator สอง วันนี้จะมาส่งยุทโธปกรณ์ <laughs> ไม่ใช่ ยานพาหนะทางทหารเช่นเคย แต่ดูเราจะออกไปได้ไหม ปรับหมดแผนที่ไหม เออ อะไรมันก็ไม่ปรับให้เมื่อกี้นี่ ระยะทางที่เราจะไปส่งนะ ห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับ อ่า เป็นรถ อ่า รถของจีนนะครับผม อ่า เราก็ไปส่งรถถังคันใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ อ่า คันนี้เลยนะครับผม ใช้คันนี้ส่งเลยนะ น่าจะเป็นของจีนหรือเปล่านะ จีนนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ใช่นะ นี่เป็นภาษาจีนนะครับ เฮ้ย ส่งอะไรเพื่อน อ่า อย่างดีที่เรามีเพื่อนร่วมทางนะ ขนส่งหลายๆอย่างนะครับผม อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการ อ่า เบื่อเกิน เบื่อจนเกินไปเนาะ ให้มันมีรถส่งของหลายๆแบบวิ่งสวนทางกันนะ มันมันค่อยไม่น่าเบื่อ อ่า รถคันนี้เร็วนะฮะ ใครอยากได้มอดรถคันนี้ก็ ทักทายกันได้ สอบถามกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ <coughs> แต่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม อ่า จะทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลด คนไหนโหลดไม่ได้ โหลดไม่ได้หรือเข้าหน้าเว็บไม่ได้ ก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะสอนวิธีโหลดนะครับ วิธีโหลดก็โหลดเหมือนกัน เข้าเว็บเดียวกัน แล้วก็แตกไฟล์ก็แตกเหมือนกัน โอ้โห ดู ล้อรถถังคันนี้ มันเป็นรถถังด้วยขนส่งคนด้วยมั้งอันนี้ โอ้โห จอดติดยาวเลยเพื่อนๆ เฮ้ย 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 อะไรมึง อะไรมึงเนี่ย คืองงกับมันมากเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ โอ้โห ดู ดูมันขนส่งแต่ละอย่างเนี่ย ขนส่งแต่ละอย่างแต่ละแนวเนี่ยสุดยอด เออ ไปเรื่อยๆครับ ผ่าน ผ่านในเมืองมาแล้ว ทีนี้ก็จะกำลังออกนอกเมือง เออ เราจะไปวิ่งเส้นขวามือ ไปเลย โอ้โห รถถังบานเบอร์เลยช่วงนี้ อ่า เราไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆ อ่า คลิปนี้วิ่งงานเดียวพอนะครับผม วิ่งงานเดียวพอ <laughs> เฮ้ย เกือบคว่ำ คันนี้บอกเลยว่าช่วงล่างดีมาก อ่า วิ่งได้ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ถ้าเบรกกระทันหันสะบัดนะฮะ อ่า ลองเบรกมาแล้วนะครับ เบรกกระทันหันนี่สะบัดเลย สะบัดพลิกคว่ำด้วยนะ <laughs> โอ้โห บรรทุกเรือด้วย อะไร สี่ร้อย เมตร อันนี้น่าจะเป็น อ่า ไร่สวนของชาวบ้าน ปลูกอะไรไม่รู้ฮะ เหลืองๆ อ่า ไปเรื่อยๆเลยครับผม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอ ไอ ก็ มีบ้างนะครับ บางเมืองบางพื้นที่ เอ ไอ ก็เยอะ แล้วแต่ แล้วแต่เส้นทาง กดไฟฉุกเฉินดีกว่า กดตัว F อ่า อย่างเท่นะครับผม ดูซะก่อน ดูซะก่อน โอ้โห เอ ไอ วิ่งตามมาณตอนนี้ มัน มันน่าจะขนแต่ของใหญ่มาด้วยกันหมดเลยมั้งนี่ ข้างหลังนั้นเริ่มเทิมเลยนะ ไปเลยเพื่อนๆ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ระยะทางก็อีก สี่ร้อย กว่ากิโลเนาะ สี่ร้อยแปดสิบ กิโล นะ วันนี้ไม่ได้สตรีมนะครับ มาอัดคลิปนะครับผม คอมมัน อ่า ไฟล์มันแตกกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไดซี อัดซะแน่นซะแดงเชียวนะฮะ ลงมอดเยอะนะฮะ ลงมอดเยอะ อ่า มันขนแต่อันเดิมๆมันก็น่าเบื่อเนาะ เพื่อนๆ น้องๆ ขนแต่ตู้คอนเทนเนอร์ก็น่าเบื่อนะ บางที เราก็ต้องสรรหาสิ่งใหม่ๆมา ให้ท่านผู้ชมบ้างนะครับ เพื่อให้มัน เป็น สิ่งแปลกตา สิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ชม อย่างขนรถถังพวกนี้ ขน เครื่องจักรอะไรต่างๆนานานะฮะ ขนเสาไฟ ขนฟางหญ้า ขนข้าว ขนผักผลไม้ ประมาณนี้ ขนหลายๆอย่าง เวลาเล่นเกมให้ให้คนดู คนดูเขาถึงจะไม่เบื่อนะ เพราะว่าเกมนี้ส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ ตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ตู้คอนเทนเนอร์แหละ หลักๆ เครื่องจักรก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะ เราก็ต้องหา mod มาลง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี สักสักแมปเลยนะ ดี แอล ซี ยังไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มเมืองมันก็จะเปิดเรื่อยๆอ่าเราก็จะวิ่งส่งของได้ อ่า ไปอีกเมืองไปอีกฟากหนึ่งได้หลายเมืองเลยทีเดียว เล่นยังไงก็เล่นไม่หมดอะเกมเนี้ยถ้า ถ้าซื้อ ดี แอล ซี ครบนะอ่า ถ้า ดี แอล ซี ครบนี่สนุกแล้วก็ คอมอ่ามี มีงบไปอัพคอมใหม่นะ สนุกนะฮะ สนุกเลยทีเดียว เวลาอัดหน้าจอไม่ค่อยกระตุกไม่ค่อยเหนืดเท่าไหร่ แต่เวลา stream อ่ะถ้าคอมไม่แรง stream นี่มันจะเป็นหน่วงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราอัดหน้าจอถ้าถ้าอัดไม่เยอะนะ ถ้าอัดไม่นานเท่าไหร่ก็พออัดได้ครับ อัดวิดีโอหน้าจอ มันก็พอเล่นได้เนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการนะครับ สี่ร้อยโล <coughs> จะได้ไหมเนาะเนี่ย โอเคขับไปเรื่อยๆ เอ ไอ ยังน้อยนะฮะเส้นนี้ น่าจะอยู่ในเมืองอะ เอ ไอ เอ ไอ เยอะ <laughs> ทั้งพวกรถทั้งพวกบ้านนะ ดูทางข้างหน้าฝนน่าจะมานะตอนนี้ ขับนอกรถแล้วเราไปดูในรถบ้างนะครับผม นี่ในรถก็ อ่าเสียงนุ่มมากในรถสุดๆเหมือนกัน <coughs> นะ อ่าข้างหน้าเหมือนฝนจะมานะครับ <laughs> ปิดเถอะไฟเลี้ยว นกบินนี่แสดงว่าฝนตกแน่ทางข้างหน้าฝนตกนะน่าจะฝนตก ฟ้ามืดครึ้มละ อืม ตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับฝน <laughs> ดูท่าน่าจะตกนะ อ่ายานพาหนะมันก็ ก็มีหลายอย่างเนาะรถถัง แต่ว่ารถถังคันนี้เรายังไม่เคยขนนะฮะ อ่าคันนี้ใหญ่ ใหญ่ดูล้อเบิ่มนะครับ อืม นะ เราปืนนะ ตัวเราปืนนะฮะ ใหญ่เบิ่ม ลำกระบอกปืน สุดยอด ยิงนี่ สะพานนี้น่าจะแตกกระเจิงนะ นัดเดียว นั้นเราก็ขนอันใหญ่ๆบ้าง อันเล็กก็ขนแล้ว ขนอันใหญ่บ้างเถอะ ปัญหาคือไดซีจะพอไหมนะครับ ไดซีเหลืออยู่ ยี่สิบ กิกะไบต์ น่าจะพอนะครับผม อีก สามร้อย กิโล น่าจะแป๊บเดียว คันนี้วิ่งทีละ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า เวลามันใส่พ่วง เวลามันใส่พ่วงรับงานแล้วเนี่ย ถ้าวิ่ง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังพอโอเคอยู่นะ ถือว่าเร็วพอสมควรอยู่นะ บางคันก็วิ่งได้ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า คันนี้นะฮะ มอดรถคันนี้ถ้าไม่ใส่เทรลเลอร์ ไม่ใส่พ่วงไม่ได้รับงานเอาวิ่งเปล่าๆเนี่ย ร้อยสี่สิบ นะฮะ ร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งจน เบรกจนหัวลื่นน่ะนะ ถ้าเบรกกระทันหันสะบัดนะครับ เพราะว่าลองมาแล้ว <laughs> สะบัดรถคว่ำนะครับ ดู นี่ขนาดวิ่งรับงานนะ ใส่พ่วงรถถังหนักๆนะเนี่ย มันยังวิ่งอยู่ที่ ดูขึ้นมา ร้อยสิบ ละ โอเค เราจะทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ากลัว อ่า ไดรฟ์ ซี พื้นที่มันจำกัดนะมันไม่พอ ยิ่งเราอัดนานเท่าไหร่นะ ยิ่งเราอัดหน้าจอนานเท่าไหร่ มันก็จะกิน พื้นที่ไดรฟ์ ซี เยอะเท่านั้นนะฮะ ซึ่ง พื้นที่ไดรฟ์ ซี ของเรามันเหลือไม่ถึง ยี่สิบ กิกะไบต์นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีเงินก็จะ ซื้อฮาร์ดดิสก์ ซื้อฮาร์ดดิสก์สัก สองพัน กิก <laughs> เอาไว้มาลง mod โดยเฉพาะ นะครับ ลง mod ลงเกม หนึ่งพัน กิก น่าจะยังไม่พอนะ ถ้าเป็นสายเกมเมอร์นะครับ สายเกมเมอร์จะทำคลิปลง YouTube นี่ก็น่าจะ สองพัน อย่างต่ำนะครับ สองพัน กิกะไบต์นะ เป็นฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลต้องมีในเครื่องไว้เลยนะครับ หรือฮาร์ดดิสก์ภายนอกอะ ภายนอกก็สักพันกิก อ่า ส่วนฮาร์ดดิสก์ติดคอมพิวเตอร์ก็น่าจะ สองพัน กิก น่าจะพอดีพอดีโดยประมาณนะครับ ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการนะฮะ ในการอัดหน้าจอ ถ้าเป็น stream น่าจะหน่วงแล้วป่ะนี้ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ คันนี้น่าจะปลดระวางแล้ว อย่าเพิ่งแซงนะอย่าเพิ่งแซง ให้พี่แซงก่อนนะเพราะพี่รีบ สองร้อยสามสิบเจ็ดกิโล น่าจะถึงน่าจะถึง โอเค โอเคครับกิโลมันลดลงมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะ ลงเร็วอยู่นะกิโล เพราะรถเรามันวิ่ง วิ่งร้อยกว่า นั่นเริ่มเริ่มละอาการเริ่มกระตุกแล้วพอ ฮาร์ดดิสก์ไดซีมัน เริ่มไม่เพียงพอนะ อาการมีเริ่มกระตุกแล้ว แต่อย่ากระตุกบ่อยก็พอ นานๆกระตุกทีนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียอรรถรสของท่านผู้ชม อย่างนี้แหละคนคอมคนงบน้อย <laughs> ก็จะประมาณนี้ คอมไม่แรงฮาร์ดดิสก์ไม่เยอะนะฮะ อาการจะก็จะกระตุกหน่อย ถ้าเราทำให้พื้นที่ไดซี ขึ้นขีดแดงหรือว่าใกล้เต็ม ทุกอย่างมันจะหน่วงไปหมดนะฮะภายในคอมพิวเตอร์ หน่วงไปหมดทุกอย่าง สรุปคือเราเลี้ยวได้ไหมนี่ เลี้ยวไม่ได้อีกแล้วมั้งตรงเนี้ย ไม่ให้ไป มันไม่ให้ไปเพื่อนๆเราจะไปเลี้ยวตรงไหนวะ เฮ้ยมันให้ไปได้ไหมนี่ ได้มั้ง ดื้อด้านอ่ะมึนอ่ะ ไปอย่างเดียวอ่ะ มึนอ่ะ สายมึนอ่ะโอ้โหรถคว่ำ รถคว่ำคันเดียวก็เหลือเกินปิดเส้นทางกูทำไมเนี่ย เออ เอาแล้วเพื่อนๆกระตุกแล้ว เริ่มแล้วเพื่อนๆมันเริ่มละ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งกระตุกเดี๋ยวก็ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วใจเย็น แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้เร็วๆเฮ้ย ใจอย่าขาด พื้นที่ไดซีก็ลดลงทีละนิดนะฮะ จากยี่สิบกิกเหลืออยู่ แปดจุดเจ็ด กิกเท่านั้น <laughs> ณ ตอนนี้นะครับผม โปรแกรมอัดหน้าจอ อ่าก็ เป็นโปรแกรม Action นะครับ ใช้โปรแกรม Action ที่เท่าที่เคยใช้มาน่าจะ ใช้งานดีที่สุดแล้วโปรแกรม Action ไม่ค่อยมีปัญหานะ ก็ความชอบใครความชอบมันนะครับ บางคนก็ชอบ โอ บี เอส นะครับผม อ่ามันก็มีอีกหลายโปรแกรมเนาะ หลายโปรแกรมที่อัดหน้าจอและ cast เกมได้นะครับแต่ ไอตัวนี้โปรแกรม Action ตัวนี้มันลดราคาผมก็เลยซื้อมานะ ในราคาร้อยกว่าบาทเนี่ย จากเดิมมันน่าจะ สามสี่ร้อยนะฮะ Action หรือสี่ร้อยกว่าไม่รู้เอ้ยเลยเลย <laughs> คุย คุยเพลิน นะ จากเดิมแพงนะครับโปรแกรม Action แต่ว่าก็ซื้อตอนมันลดราคา เพื่อเอาไว้ cast เกมโดยเฉพาะ cast เกม stream เกมนะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันคลายเครียดจากการทำงาน ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลอดใต้สะพาน เส้นทางใหม่หรือเส้นทางเก่านะ น่าจะเส้นทาง เส้นทางนี้น่าจะยังไม่เคยมานะ โอเคใกล้แล้วครับใกล้แล้วเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเท่านั้น อ่าน่าจะพอนะครับคลิปนี้น่าจะพอ น่าจะถึงน่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะและ ไม่มีปัญหา น่าจะไม่โดนตัดกลางทางนะครับ พออีกหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเอง โอ้อันนี้บรรทุกอะไรบ้าง ไอ้รถ ดี ไอ เนี่ยมันก็วิ่งแบบมั่วๆเนาะวิ่งแบบเร็วๆเนาะ เร็วก็เร็วเกินเร็วแบบแซงหน้าแซงหลังอะ เอ ไอ เอ ไอ โคตรมั่ว บอกตรง <coughs> อ่า ขับง่ายครับรถคันนี้ มอดรถจีนคันนี้ ขับง่ายช่วงล่างดี การเบรกการบังคับนะฮะ ชุดแต่งไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่งได้นิดเดียวนะคันนี้บอกเพื่อนๆเลยว่าแต่งได้นิดเดียวนะ ใครจะเอาไปแต่งต่อก็แต่งไม่ได้นะครับ แต่งแล้วเด้งนะฮะของผมเกมแท้มันยังเด้งเลย <laughs> ไปปรับนิดเดียวเด้งเลยนะ เพราะตัวนี้เขาแต่งมาให้แล้ว เร็วแล้วนะครับ วิ่ง หัวอ่าเอาหัวดุนลากเปล่าๆเลยวิ่ง โดยที่ไม่ต้องใส่เทรลเลอร์ไม่ต้องรับงานหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยซ้ำไปนะ อันนี้คนอะไร มาตู้รถไฟ เครื่องจักร ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานไปยังอีกฟากหนึ่งนะ อาการเริ่มมีกระตุกเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่ ยังพอเล่นได้ลื่นๆนะครับผม เราก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อ่ะ มันก็จะค่ำพอดีแหละ แต่ว่าเราน่าจะถึงก่อน เปิดไฟก่อน โอเค เปิดไฟมัน วิ่งรถกลางคืนถ้า ถ้าตะวันตกดินแล้วเนี่ย ไม่เปิดไฟวิ่งรถเนี่ย โดนตำรวจปรับนะครับ มันปรับอย่างเดียวนะในเกมนี้ ถ้าใครไม่มีสูตรโกงเงินเนี่ยเรียบร้อย เล่นยังไงก็เบื่อนะฮะ ใครโหลดมอดไม่เป็น ลงมอดไม่เป็น หรือสรรหาสิ่งใหม่ๆไม่เป็นน่ะ เล่นเกมนี้เบื่อมาก ขอบอก เล่นแรกๆแทบจะไม่อยากจับเลยนะ ซื้อมา โอเค อีกสี่สิบกิโลครับ ใกล้ถึงแล้ว อ่า มันก็จะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็ให้จอดนอนข้างทางด้วยนะ เพราะว่าถ้าขีดการง่วงนอนหรือรูปเตียงนอนขึ้นสีน้ำเงินเต็ม ถ้าเราไม่จอดให้คนขับรถพัก อืม มันก็จะหลับในไปเลยนะ แล้วก็ภารกิจล้มเหลวนะครับ ส่งงานไม่ได้นะ เหมือนคน เหมือน เหมือนคนธรรมดาปกตินะครับ ถ้าขีดการง่วงนอนของเขาขึ้นสีน้ำเงินเต็มเหนียว หรือเต็ม เต็มรูดเตียงนอนเนี่ย ต้องให้เขาพักผ่อนนะ ให้คนขับรถเราพักผ่อนก่อนนะ เพราะว่าอย่าไปใช้งานเขาเยอะอะไรมากมาย <laughs> อืม อันนี้ก็เริ่มละ เริ่มเซซ้ายเซขวาแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ข้ามสะพาน อ่า แม่น้ำลำธาร อีก สิบห้า สิบสี่ กิโล ถึงแล้ว เห็นไหม มันวิ่งเร็วอยู่นะ ถ้าวิ่งสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าจะยังไม่ถึง อ่า น่าจะโดนตัดคลิปก่อน ก่อนไปถึงจุดหมายด้วยซ้ำ มันวิ่งเร็วอยู่นะคันนี้ ขนาดใส่พ่วงหนักๆนะนี่ รถถังคันใหญ่เบ้อเร่อเนี่ย มันยังวิ่งทีละ ร้อย ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะคิดดู มันได้ไปส่งตรงไหน อ๋อ น่าจะเลี้ยวขวานี่แหละ นี่ดู โชว์ไฟหน่อย ครับปุ๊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 บ พอแล้วไม่ต้องโชว์ละ รีบ เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์ไม่พอ ขอไปก่อนแล้วกัน ขอเลี้ยวก่อนนะ เลี้ยวได้ไหม ได้นะครับ ไม่ชนด้วย อ่า เราชำนาญแล้ว <laughs> โอเค เหลือหนึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย เราเอารถถังมาส่งแล้ว เอารถถังมาส่งถึงที่ คืออะไร อ๋อ มันจะเลี้ยว อืม มันไม่เปิดโอกาสให้เราเลี้ยวเลย เดี๋ยวดูนะ ถ้าเราเลี้ยว เอ ไอ คันนี้มา ว่าแล้ว และแล้วจุดหมายปลายทางของเราก็อยู่ที่ ไอ ที ซี ซี นะฮะ ซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย โอ้โห โรงงานเริ่มเลย อ่า ครับเพื่อนๆ แล้วก็เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเวลาผมอัพคลิปมันจะแจ้งเตือนติ๊งขึ้นมาทันทีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกม คลิปสาระทั่วไปนะฮะ อัพลงมันจะเด้งขึ้นเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมาก และวันนี้ ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ